สุดอาลัย ศรเพชร ศรสุพรรณ เจ้าของฉายาหนุ่มนาเสียงเด็ด สวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามชมนะครับ ทางเพจเป็นตาฮัก อยู่ในเครือ MGR ออนไลน์ แล้วก็ช่อง News One วันนี้นะครับเรามาย้อนรำลึกถึง 5 เพลงดังของศรเพชร ศรสุพรรณ เจ้าของฉายาหนุ่มนาเสียงเด็ด กับลีลาการร้องด้วยน้ำเสียงที่สูงแหลมอันเป็นเอกลักษณ์สุดเสด็จ ก่อนอื่นทางเพจเป็นตาฮักในเครือ MGR ออนไลน์ แล้วก็ช่อง News One ขอแสดงความเสียใจและร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของศรเพชร ศรสุพรรณ ในวัย 74 ปี หลังจากมีอาการป่วยที่ก้อนเนื้อบริเวณกระเพาะอาหารและเกิดภาวะน้ำท่วมปอด จนนำมาสู่การเสียชีวิตอย่างสงบที่โรงพยาบาลศิริราช ในกลางดึกคืนวันที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมา ศรเพชร ศรสุพรรณ มีชื่อจริงว่าบุญทัน คล้ายละมั่ง เกิดเมื่อวันที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2491 ที่จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นบุตรของนายเทิงและนางหมก คล้ายละมั่ง ศรเพชรเริ่มเข้าสู่อาชีพนักร้องด้วยการเป็นนักร้องเชียร์รำวงของดำแดนสุพรรณ โดยมีเลี้ยง กันชนะเป็นผู้ชักนำเข้าวงการจนได้พบกับโผบิน พรสุพรรณ นักร้องเชียร์รำวงอีกคนหนึ่ง หลังทั้งคู่พบกัน โผบินได้แต่งเพลงให้กับศรเพชรไว้หลายๆ เพลง จนมีชื่อเสียงโด่งดังในช่วงปี พ.ศ. 2513 ถึง 2519 โดยเพลงที่สร้างชื่อเสียงอย่างมากก็คือ ข้าวไม่มีขาย ที่ได้รับรางวัลนักร้องดีเด่นเสาอากาศทองคำจากสถานีวิทยุสามยอด ปี พ.ศ. 2518 ศรเพชรเป็นนักร้องลูกทุ่งที่มีเสียงสูง มีน้ำเสียงและลูกคอ ลูกเอื้อนที่เป็นเอกลักษณ์ชนิดหาตัวจับยาก จนได้รับฉายาว่าหนุ่มนาเสียงเด็ด ซึ่งมีผลงานเพลงลูกทุ่งดังๆ มากมาย อาทิเช่น ข้าวไม่มีขาย หยิกแกมหยอก เข้าเวรรอ มอเตอร์ไซค์ทำหล่น ไอ้หวังตายแน่ ใจจะขาด อภัยให้เรียม เสียน้ำตาที่คาเฟ่ รักมา 5 ปี และอีกหลายต่อหลายเพลง ทางเพจเป็นตาฮักอยู่ในเครือ MGR ออนไลน์ และก็ช่อง News One ของเรานะครับ ขอร่วมไว้อาลัยในครั้งนี้ และขอส่งกำลังใจทั้งแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวในครั้งนี้ด้วยครับ